ตอนที่สี่ ความขัดแย้งและการสำรวจความรู้สึก ในขณะที่โปรเจกต์ดำเนินไป ความตึงเครียดและความเครียดเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น ระหว่างอรุณีและภาคิน การประชุมครั้งแรกที่สตูดิโอของอรุณีก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ฉันรู้สึกว่าคุณไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันพยายามสร้างขึ้น ทุกครั้งที่ฉันเสนอไอเดีย คุณก็ดูเหมือนจะมีเหตุผลที่จะปฏิเสธมัน ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นคุณค่า แต่เราต้องคำนึงถึงข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีและงบประมาณด้วย บางครั้งความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็เกินไปกว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้จริงๆ แต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะคิดใหญ่ เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ยังไงล่ะ ฉันรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังจำกัดความสามารถของเราอยู่ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นการโต้เถียงกันระหว่างสองคน ความรู้สึกผิดหวังและความไม่เข้าใจกันก็เริ่มส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันของเขาทั้งคู่ ผมเข้าใจว่าคุณรู้สึกยังไง แต่การทำงานร่วมกันเราก็ต้องหาจุดสมดุล ไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้หรือชนะ แต่เป็นเรื่องของการหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองฝ่าย ค่ะ ฉันเข้าใจ บางทีฉันอาจจะพยายามผลักดันไอเดียของฉันมากเกินไป โดยไม่พิจารณาถึงข้อจำกัดที่เรามี สุดท้ายการสนทนาครั้งนี้ก็ช่วยให้ทั้งคู่ได้แสดงความรู้สึกและความคิดของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา พวกเขาเริ่มเห็นความจำเป็นในการฟังและเข้าใจมุมมองของกันและกันมากขึ้น หลังจากการสนทนา เขาทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะใช้เวลาด้วยกันนอกสตูดิโอ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในระดับส่วนตัว และเพิ่มความเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปดูหนัง ร่วมกิจกรรมศิลปะในชุมชน การทานอาหารด้วยกัน ช่วยให้พวกเขาได้รู้จักกันมากขึ้น การใช้เวลาด้วยกันนอกจากโปรเจกต์ทำให้ฉันรู้สึกว่าเราไม่ได้มีแค่ความสัมพันธ์ในการทำงานเท่านั้น อรุณีกล่าว ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับ มันทำให้ผมเข้าใจคุณและงานศิลปะของคุณมากขึ้น ความขัดแย้งและความรู้สึกไม่เพียงช่วยให้พวกเขาเอาชนะความท้าทายในโปรเจกต์นี้ได้ แต่ก็ยังช่วยให้พวกเขาเข้าใจและเคารพกันและกันมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันในฐานะทีมที่แข็งแกร่ง เริ่มต้นจากการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของกันและกัน ตอนที่ห้า การกลับมาและการยอมรับ หลังจากที่ได้ใช้เวลาด้วยกันนอกสถานที่ทำงาน อรุณีและภาคินก็พบว่าความเข้าใจและความเคารพที่พวกเขามีต่อกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ความขัดแย้งที่เคยเป็นอุปสรรคกลายเป็นสะพานที่นำพาพวกเขากลับมาหากันด้วยมุมมองใหม่ๆ ต่อโปรเจกต์และความสัมพันธ์ร่วมกัน ในวันที่พวกเขากลับมาที่สตูดิโอของอรุณี ทั้งคู่นั่งลง พร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความท้าทายที่ยังคงอยู่ คุณอรุณีครับ หลังจากที่เราใช้เวลาด้วยกัน ผมเริ่มเห็นว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เป็นสิ่งที่ทำให้โปรเจกต์นี้มีชีวิตชีวา ผมขอโทษที่เคยรู้สึกว่าต้องจำกัดมัน อรุณียิ้ม ฉันก็เข้าใจคุณนะ ว่าคุณไม่ได้จะพยายามจำกัดฉัน แต่คุณกำลังพยายามที่จะทำให้โปรเจกต์นี้เป็นไปได้ภายใต้ข้อจำกัดที่เรามี ฉันขอโทษด้วยละกันที่ไม่เคยพยายามเข้าใจมุมมองของคุณตั้งแต่แรก คำขอโทษจากทั้งคู่เปิดประตูสู่การสนทนาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความยินดีที่จะเรียนรู้จากกันและกันมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจที่เรามีต่อกัน ผมเชื่อว่าโปรเจกต์นี้ต้องไปสู่ความสำเร็จแน่นอนครับ ฉันเห็นด้วยค่ะ และตอนนี้ฉันก็มีไอเดียใหม่ๆที่อยากจะแบ่งปันกับคุณ ไอเดียที่อาจจะช่วยให้เราสามารถผสมผสานเทคโนโลยีและศิลปะได้ดียิ่งขึ้น ทั้งคู่เริ่มการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดและการทดลองใหม่ๆ โดยถูกขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน การกลับมาหากันและการยอมรับไม่เพียงแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดใจและความแตกต่างและความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่พวกเขาสามารถสร้างสรรค์ร่วมกัน โปรเจกต์นี้ไม่เพียงแต่กลายเป็นสะพานที่เชื่อมต่อเทคโนโลยีและศิลปะเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมต่อหัวใจของพวกเขาทั้งคู่ให้เข้าใจและเคารพกันในฐานะคู่หูในการทำงาน ตอนที่ หก หัวใจบนทางเดินของดวงดาว การทำงานร่วมกันของอรุณีและภาคินก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายด้วยความพยายามและความหวังที่จะเปลี่ยนโปรเจกต์ให้เป็นความจริง ทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นกับการเปิดตัวที่จะกำลังมาถึง และมั่นใจว่าโปรเจกต์นี้น่าจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่โลกมองเห็นการประสานรวมของเทคโนโลยีและศิลปะ ในวันเปิดตัว อรุณีและภาคินยืนอยู่ด้วยกันท่ามกลางฝูงชนที่มาร่วมงาน ทุกคนต่างตื่นเต้นกับผลงานที่จะเปิดเผย แต่ก่อนที่จะเริ่มงาน อรุณีก็มีบางอย่างที่เธอต้องประกาศ ก่อนที่เราจะเริ่ม ฉันมีบางอย่างที่ต้องการบอกกับทุกคน งานศิลปะที่เรากำลังจะเปิดเผยนี้ ไม่ได้เป็นเพียงผลงานของฉันและภาคินเท่านั้น แต่เป็นผลงานของใจที่เราทุ่มเทให้กับมัน ท่ามกลางความเงียบ ภาคินหันไปมองอรุณีด้วยความประหลาดใจ ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร อรุณีก็ก้าวไปข้างหน้า และเปิดเผยผลงานศิลปะที่แท้จริงของพวกเขา ผลงานศิลปะที่ถูกเปิดเผย ไม่ใช่เพียงแค่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและศิลปะเท่านั้น แต่ยังเป็นการจัดแสดงภาพวาดและประติมากรรมที่สะท้อนถึงการเดินทางร่วมกันของพวกเขา ความรัก ความท้าทาย และความเข้าใจที่พวกเขาได้ร่วมสร้างสรรค์กันมา ภาคินหันมาพูดกับอรุณี อรุณี นี่คือ ใช่ ฉันตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์ในนาทีสุดท้าย ฉันรู้สึกว่าเราไม่สามารถเปิดเผยผลงานที่แท้จริงของเราได้ หากไม่รวมเรื่องราวของเราทั้งคู่เข้าไปด้วย โปรเจกต์นี้มันเกี่ยวกับเรา แทนที่จะมีการตอบสนองด้วยความไม่พอใจหรือสับสน ทุกคนที่มาร่วมงานต่างตอบรับด้วยความประทับใจและความชื่นชม อรุณีนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษ ความกล้าหาญในการทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด ผมภูมิใจในตัวคุณมากจริงๆ ทั้งคู่ต่างจับมือมองหน้ากัน แล้วส่งยิ้มให้กัน ในดวงตาต่างเปิดเผยความรู้สึกถึงความสำเร็จของโปรเจกต์ที่พวกเขาทุ่มเทให้กันและกัน และยังเปิดเผยความรักและความเคารพที่เกิดขึ้นระหว่างทำงาน ผลงานศิลปะที่เปิดเผยไม่เพียงแต่เป็นการประสานรวมเทคโนโลยีและศิลปะ แต่ยังเป็นการประสานรวมหัวใจของพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียว สะท้อนให้เห็นว่าโปรเจกต์ที่แท้จริงก็คือการเดินทางร่วมกันของเขาที่เต็มไปด้วยดวงดาวแห่งความรักและความเข้าใจ ฝากกด like กด share กด subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ